แฟนบอลพรีเมียร์ลีกต้องจับตา เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวตลาดซื้อขายชื่อดัง ออกมายืนยันชัดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่พยายามคว้าตัวซาวินโญ่ปีกดาวรุ่งชาวบราซิล ด้วยค่าตัวทะลุ 70 ล้านยูโร โดยเรือใบสีฟ้าย้ำชัดเจนว่า นักเตะรายนี้คือทั้งปัจจุบันและอนาคตของสโมสร และจะไม่ถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้อย่างเด็ดขาด ย้อนกลับไป ซาวินโญ่วัยเพียง 21 ปี เพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นแข้งที่น่าจับตามองในยุโรป หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับทรงบอลที่รวดเร็ว คล่องแคล่ว และความสามารถเฉพาะตัวสูง จนเป๊ป กวาร์ดิโอลามองว่าเจ้าตัวเป็นส่วนสำคัญของทีม ในการต่อยอดความสำเร็จในระยะยาว ไม่ใช่แค่ตัวเลือกโรเตชันแต่เป็นผู้เล่นที่จะมีบทบาทจริงจังในซีซั่นนี้ ด้านสเปอร์สที่มีข่าวกับซาวินโญ่มาอย่างต่อเนื่อง ก็หวังจะเสริมแกร่งในแนวรุก เพื่อสร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้น ภายใต้การคุมทัพของโทมัสแฟรงค์การยื่นข้อเสนอกว่า 70 ล้านยูโร ถือเป็นการแสดงความจริงใจอย่างมาก แต่คำตอบที่ได้จากซิตี้ก็ชัดเจนแบบไม่ต้องตีความว่าไม่ขาย แม้จะได้กำไรมหาศาลจากดีลนี้ก็ตาม นอกจากนี้โรมาโน่ยังเปิดเผยเพิ่มว่า การที่แมนซิตี้แสดงจุดยืนแบบนี้ยังมีผลในเชิงนโยบายเสริมทัพด้วย เพราะการเก็บซาวินโญ่ไว้ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมทำให้โอกาสที่ซิตี้จะเดินหน้าล่าตัวโรดริโกกองหน้าทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดแทบจะเป็นศูนย์ไปโดยปริยาย เนื่องจากพวกเขาเชื่อมั่นว่าขุมกำลังที่มีอยู่เพียงพอแล้ว สรุปชัดๆก็คือซาวินโญ่จะยังคงสวมเสื้อฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปอย่างน้อยในซีซั่นนี้ และนี่อาจเป็นการส่งสัญญาณว่าเป๊ปกำลังวางแผนสร้างทีมเพื่ออนาคต โดยมีปีกบราซิลรายนี้เป็นหนึ่งในแกนหลัก ขณะที่สเปอร์สเองคงต้องหันไปหาเป้าหมายใหม่ หากอยากเพิ่มศักยภาพแนวรุก ให้ทีมลุ้นพื้นที่ท็อป 4 ในฤดูกาลนี้ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ